สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้น้องตาก็จะมาอ่านไพ่ส่งพลังงาน Healing heal ใจให้กับทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะผ่านมันไปได้ในทุกๆวันนะคะ ทั้งคนที่มีความสุขแล้วก็มีความที่รู้สึกไม่ดีนะคะ มารับพลังใจกันดีกว่าค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ของขวัญก้อนใหญ่จากจักรวาล ที่จะส่งมอบให้กับคุณคือเรื่องอะไรคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ อีซาค่ะ แล้วก็เช็คพลังงานด้วยไพ่ทาโร่เลยนะคะ ราชินีถือเหรียญ ใบแรกก็เงินที่มั่นคงเลยนะคะ คุณอาจเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หกดาบค่ะ หรือเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ สี่ถ้วยค่ะ หรือเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ และเด่นที่ราศีกรกฎค่ะ ตารู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณพบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะเป็นความที่ไม่ชัดเจนในบางสิ่งบางอย่าง ความล่าช้าหรือความหยุดนิ่งนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ได้ที่ไม่มั่นคงมากนักนะคะ อาจจะดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่ไม่ดีได้แล้วอะค่ะ ก่อนหน้านี้ที่มันทำให้ชีวิตของคุณไม่ค่อยมีความสุขอะค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนคุณจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็ก้าวออกมาจากสถานการณ์ยากลำบากนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหาคุณมากมาย หรือก่อนหน้านี้อาจจะเป็นความรู้สึกแย่มากๆ แล้วก็ดิ่งดาวมากๆอะค่ะ แต่ตอนนี้ตามองเห็นคนที่พร้อมสู้ พร้อมบวก พร้อมลุย แล้วก็มุ่งไปข้างหน้าแล้วอะค่ะ การที่เราขยายปัญหาให้มันใหญ่อะนะคะ หมายถึงว่าเวลาที่คุณโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วเราไม่สามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้แล้วอะค่ะ ถ้าคุณเจอเรื่องบางเรื่องที่ไม่ไหวแล้วอะค่ะ คุณอาจจะพูดกับตัวเองมาแบบเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยตั้งหลายรอบแล้ว ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว เราอาจจะพูดมาทุกๆครั้งที่เราเจอกับอุปสรรค หรือว่าปัญหาต่างๆนะคะ แต่คุณผ่านมันมาได้ทุกครั้ง ถ้าเรื่องไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ ตาจะแนะนำให้คุณปล่อยเรื่องนั้นไปเลย และวางใจให้โลกเนี้ยหรือจักรวาล ให้เขาจัดการ ให้เขาจัดการตัวเองอะค่ะ แล้วก็ให้เขาพุชคุณไปทางไหน ก็ดูสัญญาณไปเรื่อยๆ คือปล่อยวาง ถ้าเราจัดการไม่ได้ ก็ต้องปล่อยวางให้โลกใบนี้จัดการ หรือจักรวาลจัดสรรนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรที่คุณจะผ่านไปไม่ได้ ถ้าณเวลานี้คุณมีการฝึกกับตัวเองอย่างต่อเนื่องที่จะดึงดูดบางสิ่งบางอย่างได้ แล้วสิ่งนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะติดอยู่ตรงที่ความวางใจ คุณจะต้องจับสังเกตนะคะ เพื่อนๆทุกคนจะต้องจับสังเกตว่าเราส่งคลื่นพลังงานความอยากไปหรือเปล่า หาจักรวาล ว่าเรายังไม่มี ว่าเรายังขาด จะต้องจับสิ่งนี้ให้ได้อะค่ะ แล้วก็มาโฟกัสว่าตอนนี้อยู่กับปัจจุบันขณะว่าเราส่งสถานการณ์หรือว่าความรู้สึกอะค่ะ แบบไหนไปหาจักรวาล ถ้าเราขอพร เราบอกว่าเรามี เราพูดได้ แต่ถ้าไม่อิน แล้วก็ใจน่ะ คิดว่ามันยังไม่มีอะ เพราะว่าตาจะบอกเสมอว่าจิตใต้สำนึกน่ะ เขาจับรู้ เขาจับได้ ก็คือยังไม่จริง คือธรรมชาติอะค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อน เหมือนพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ลงอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่มันซับซ้อนคือความคิดของเรา คือตัวเราเองอะค่ะ สำหรับคนที่ยังแบบว่ารู้สึกว่ามันยังดึงดูดไม่ได้อะ ตาก็อยากจะให้ทุกคนหันไปมองว่ามันมีสิ่งไหนนะ ขอเชื่อแล้วก็รับถูกไหมคะ ตรงเชื่อเนี่ยมันยากมากที่สุด ขอเนี่ย ถ้าเราขอไปแบบที่เราส่งสภาวะแบบปลื้มปิติ สภาวะขอบคุณ อะไรแบบนี้ค่ะ ส่งความรักออกไปน่ะ ขอนะมันง่าย แต่เชื่อนะมันยาก ถ้าคุณยังไม่เชื่อวันเนี้ย จะต้องเอาสมาธิมาช่วย เพื่อที่จะหลับตา ปิดโสตประสาท รับรู้ แล้วสร้างความเชื่อไปเรื่อยๆ ถ้าคุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วตอนนี้ได้ คุณจะสามารถขอบคุณสิ่งที่คุณยังไม่มีได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่พลังงานของคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้น่ะ คุณหลุดพ้นออกมาจากสิ่งนั้นแล้ว และคุณพยายามหาโอกาสให้ตัวเองอยู่ คุณพยายามมองเห็นโอกาสในปัญหามากขึ้นแล้วอะค่ะ มุ่งหน้าทะยานขึ้นไปสู่ความสำเร็จ เรื่อยๆแล้ว ไม่หยุดนิ่งอะค่ะ พัฒนาตัวเองอยู่ เรียนรู้อยู่ แล้วก็มีทางเลือกเพิ่มเติมมากขึ้นให้กับตัวของคุณเอง ทางเลือกหมายความว่า มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ เป็นเรื่องที่ดีเสมอไปอะค่ะ ทางเลือกเราก็สามารถมองเห็นจากปัญหาได้ด้วยเช่นกัน การที่เราได้รับสิ่งที่ไม่ดีในแต่ละวันนะคะ หนึ่ง มันทำให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งมากขึ้น ทำให้เราพยายามต่อสู้กับสมองคิดลบ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ทางเลือกเช่นกัน ว่าเราจะเลือกที่จะคิดลบ หรือเราเลือกที่จะคิดบวกนั่นเองนะคะ แต่พลังงานของคุณน่ะ อยู่ในพลังงานที่ต่อสู้ไม่ย่อท้อเลย แล้วเรามาดูกันว่า ของขวัญก้อนใหญ่จากจักรวาล ที่จะส่งมอบให้คุณคืออะไรคะ อัศวินถือดาบค่ะ หนึ่งไม้เท้า เก้าไม้เท้า The World สี่ดาบ ก่อนหน้านี้ คุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมคนเลย อารมณ์ฉุนเฉียว แต่ตอนนี้ตามองเห็นคนที่เริ่มต้นที่จะตระหนักรู้ เริ่มต้นที่จะปล่อยวาง แล้วก็พยายามรอคอยบางสิ่งบางอย่าง ให้จักรวาลเป็นคนจัดสรรจริงๆอะค่ะ ให้มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณมีการเริ่มต้นใหม่แล้ว ชีวิตของคุณน่ะ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะคุณเจอเรื่องที่ไม่ดีมาก่อนแบบกระทันหัน ทันด่วน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว เรื่องนี้ที่มันสั่นคลอนชีวิตของคุณ ให้คุณหันกลับมาที่จะรักตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ แล้วตอนเนี้ยคุณเหมือนกับรอคอยที่จะไปต่างประเทศก็ได้ หรือ รอคอยที่จะได้เรียนรู้ โลกในแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีสิ่งต่างๆมากมาย รอให้คุณไปเรียนรู้อยู่อะค่ะ คุณอยู่ในสภาวะที่นิ่งได้มากขึ้น อารมณ์เย็นมากขึ้น และก็เรียนรู้อยู่ ช่วงเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจที่จะมีการขอพรไปอยู่ต่างประเทศโยกย้ายตัวเองไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ไปเรียนไปทำงานเป็นต้นนะคะ หรือสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าอธิษฐานขอพรให้เจอคู่รักต่างประเทศก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ถ้าไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะหมายความว่าคุณจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศตามที่คุณแพลนเอาไว้ มีการวางแผนกับครอบครัวนะคะ ได้เริ่มต้นที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ที่เกี่ยวกับสายงานด้านต่างประเทศก็ได้ เช่น รับเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ถ้าคุณขอพรมาก่อนหน้านี้ให้คุณได้พบเจอแสงสว่าง ให้คุณได้พบเจอหนทาง ที่จะนำทางให้ชีวิตของคุณมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ คุณน่ะได้เจอแน่ๆ จักรวาลจะมอบของขวัญก้อนใหญ่ให้คุณคือ คุณจะสามารถเอาโลกใบเนี้ยไว้ในมือคุณ สายรุ้ง จะสร้างสรรค์ชีวิตด้วยจิตที่แข็งแกร่ง ขอพรแบบถูกวิธี ขอบคุณไปเลย อย่าไปขอให้ อย่าไปอยากได้ ลูกช้างขอบคุณไปเลย เพราะคุณได้รับสิ่งนั้นมาแล้วอะค่ะ อย่าไปขอให้อยากได้ เพราะว่าคำเหล่านั้นน่ะ มันคือคำขาดแคลนนะคะ ขอบคุณจักรวาลสำหรับตึ๊ดๆๆที่มอบให้กับลูก ลูกได้รับครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอบคุณสามครั้งนะคะ นี่คือคำขอพรนะคะ ทุกคนนำไปใช้ได้นะ แล้วจะต้องจับจังหวะจิตด้วยนะคะว่าตอนที่ขอพรน่ะ คุณส่งสภาวะคลื่นพลังงานแบบไหนออกไป ถ้าคุณปลื้มปิติมีความสุข เห็นภาพความสำเร็จของตัวเองในใจอะค่ะ การขอพรก็คือการทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ไว้ที่อก ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นได้อะ ยิ่งคุณส่งความรักอะค่ะ หายใจเข้าหายใจออก ส่งความรักให้โลกใบเนี้ย ส่งความรักให้สรรพสัตว์ให้ธรรมชาติ เนี่ยคือการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะ อืม ทำบุญ บุญจบที่ใจที่น้องตาบอกเสมอ ไม่เกี่ยวว่าจะทำบุญเยอะ ทำบุญน้อย ทุกอย่างอยู่ที่ใจของคุณนะคะ โอ้ ออกมาสองใบ แปดดาบ กับสองไม้เท้าค่ะ น้องตาเปิดไปเลยนะคะ น้องตาอ่านทีเดียวนะ The High Priestess ค่ะ อัศวินถือไม้เท้า ราชินีถือดาบ อืม คุณจะได้ปลดล็อกแปดดาบของคุณ ที่คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเองอะค่ะ หรือการคิดว่าคนอื่นจะรู้สึกแบบไหนกับเรา การที่เราแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองน่ะ คุณจะได้ปลดล็อกเรื่องนี้นะคะ และหันกลับมาสร้างความมั่นคงในจิตใจของตัวเอง อยากจะเดินทางไปไหน อยากจะไปอยู่ต่างประเทศ คุณจะสามารถสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอะค่ะ อยากจะไปอยู่ประเทศไหนคุณได้ไปแน่ๆ มีจิตที่ตื่นรู้ จนแข็งแกร่งมากๆ เรื่องกังวลเหล่านั้นน่ะ มันจะค่อยๆจางหายไป ถามว่ามันจะมีปัญหามาหาคุณไหม ก็ยังมีอยู่ แต่คุณจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สร้างสรรค์ชีวิตของคุณเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสิ่งที่คุณชอบคุณรักได้ เห็นคุณค่าตัวเองได้มากขึ้น ปลอบโยนตัวเอง บอกรักตัวเอง ขอบคุณตัวเอง หรือให้อภัยคนอื่น ยิ่งคุณนั่งสมาธิเพื่อที่คุณจะตื่นรู้อะค่ะ คุณจะรู้แล้วก็สัมผัสได้ว่าความแข็งแรงของคลื่นพลังงานนะคะ ที่คุณส่งไปน่ะ มันอยู่ในระดับไหน ถ้าคุณปรับใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดอะค่ะ คุณจะต้องพูดจริง ทำจริง อยากจะได้แบบไหน เช่น ถ้าเราบอกว่าเราจะเก็บเงินให้ได้วันละสิบบาท คุณก็ต้องจริงจัง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือเราจะออกกำลังกายวันละสิบนาที คุณก็ต้องทำจริงทำจัง เอาอะไรเอาให้แน่ เป็นอะไรก็เป็นแบบนั้น ทั้งต่อหน้าและลับหลังอะค่ะ จงรู้ไว้ว่า คนอื่นไม่รู้ แต่จักรวาลกับจิตของคุณรู้นะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ต้องทำจริงเช่นกัน และสิ่งอะมันจะเป็น laser focus อะค่ะ ความจริงอะมันสำคัญมาก การเป็นคนจริงอะมันสำคัญมากๆนะคะ และถ้าคุณคงสภาวะ ความปรารถนาที่คุณคงไว้อะอย่างแรงกล้า ในเวลาที่นานมากพอ แล้ววางใจอะ เรื่องเนี้ยยังไงก็ต้องเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณไม่ท้อถอยไปเสียก่อน คุณจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อเป็นควีนดาบ นำดาบมากวัดแกว่งพลังงานด้านลบ เป็นคนที่ชัดเจนในเส้นทาง ชัวร์ ฉันอยากจะเป็นแบบไหน ฉันขอพรไปแล้ว ขอไปก่อน เชื่อและรับ นี่คือกฎง่ายๆนะคะ แต่ถามว่ามันทำแบบมันยาก ตารู้ว่ามันยาก แต่ถ้าคุณเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ คุณจะสังเกตว่าโลกภายนอกของคุณน่ะ มันค่อยๆเปลี่ยน มันจะมีสิ่งที่ดีๆมากขึ้น แต่ถ้ามันยังไม่เปลี่ยน คุณจะต้องไปแก้ไป fix it สิ่งที่มันซับซ้อนนะคะ ในใจของคุณ ว่าคุณยังติดเรื่องไหนอยู่ แล้วเมื่อคุณปลดล็อกแปดดาบตรงนี้ได้นะ ยังมีคำพูดแบบไหนอีกไหม ที่มันไม่ดีกับตัวเราเองที่เราไม่ต้องการ หรือเรายังเชื่อตรงไหนไม่ได้ ค่อยๆ self talk ค่อยๆเพิ่มความเชื่อไปเรื่อยๆอะค่ะ และร่างกายของคุณจะจดจำมันได้เอง เมื่อเวลาคุณตื่นกลางดึก คุณก็จะท่องไปเรื่อย เช่น ฉันได้รับเงินมาแล้วนะ หนึ่งล้านบาท อย่างเงี้ย เวลาคุณตื่นกลางดึกน่ะ คุณก็จะสามารถพูดประโยคเนี้ย เพราะมันถูกฝังไปในเลือดและกระดูกของคุณแล้วอะค่ะ เวลาที่ตื่นมาน่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราเมาๆอะ ช่วงนี้แหละช่วงเวลาทองคำ คุณจะโปรแกรมสมองได้ คุณจะโปรแกรมจิตได้ ก็ให้พูดสิ่งที่ปรารถนาไปเลยนะคะทุกคน นี่คือทริคอีกอย่างหนึ่ง เพราะยิ่งเราแบบตื่นรู้มากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เพื่อนๆจะนอนไม่ค่อยหลับ เพราะจิตของคุณน่ะ เขาจะพาคุณไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแบบว่าไม่หยุดพักเลยทั้งคืน แล้วคุณจะเหนื่อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณตื่นกลางดึกแล้วคุณก่อนที่คุณจะหลับต่อน่ะ คุณจะต้องบอกสิ่งที่คุณปรารถนาสูงสุดไปเลยค่ะ แล้วคุณก็หลับได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ เรามีเรื่องอะไรอีกคะ ของขวัญก้อนใหญ่จากจักรวาล Judgment ค่ะ เด็กถือดาบ เด็กถือเหรียญ สองเหรียญ และ Blessing of คเนต เอาละค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับของขวัญก้อนใหญ่จากจักรวาล การที่ได้เดินมาบนเส้นทางของตัวเอง การที่จะได้ตัดสินใจ มีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บ สร้าง balance ในเรื่องของการเงิน ได้เรียนรู้และตื่นรู้มากขึ้นเรื่อยๆ ได้นำจิตของคุณ นำพาความ abundance ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในตัวของคุณ เข้ามาบนโลกมายานี้ ที่คนอื่นเขาเรียกกันอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะได้ใช้พลังงานเป็น และให้พลังงานจัดการ สิ่งต่างๆมากมายที่คุณสมควรจะได้รับ สิ่งที่มันเป็นของคุณ ยังไงคุณก็ต้องได้รับไป เพราะฉะนั้น how to ในวันนี้นะคะ สุดท้ายแล้วน่ะ คุณจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ คุณจะมีเงินมากมาย แล้วก็นำไปช่วยเหลือคนอื่นได้ จะเป็นคนที่เรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดจริงๆ และจะได้รับคำที่คุณไปขอพรเห็นไหมคะ สี่ดาบใบเมื่อกี้ ที่คุณไปขอพรคุณขออะไร ณ เวลาเนี้ย เอาเรื่องเดียวก่อน ขอพรน้องตาบอกว่าให้ขอบคุณ ขอพรถูกไหม แล้วตอนขอน่ะ เรามีความสุข หรือว่าเราส่งความอยากได้ไป ถ้าคุณอยาก คุณจะไม่ได้รับ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณคู่ควร ถ้าคุณโนอยากได้เมื่อไหร่ แล้วคุณวางใจให้จักรวาลจัดสรร วางใจอะค่ะ วางใจจริงๆคือเชื่อ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ คุณจะได้รับคำขอพรเนี้ย จากองค์พ่อหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากจักรวาลของคุณนะคะ เหมารวมไปเลย ขอพรกับใครไว้ ได้รับแน่นอน เห็นไหมคะ องค์พ่ออยากออกมาหาคุณ เพราะฉะนั้นพรที่คุณขอ จะสมหวังหรือไม่ ลองถามจิตของคุณดู ว่าตอนนี้เราส่งคลื่นพลังงานแบบไหนออกไป แค่นั้นเลยค่ะ ง่ายๆ แต่เหมือนง่าย แต่เหมือนยากค่ะทุกคน เราจะแบบเวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆ Higher Self ของเราจะมาในรูปแบบครูรุครูบาอาจารย์ เจอเรื่องแย่ๆค่ะ เรื่องที่ไม่ดีอะ แล้วจะมาท้าทายคุณ ให้คุณผ่านเรื่องเนี้ยไปให้ได้ จะมาดูคุณว่าคุณยังจะแบบเป็นแบบไหน ยังจะโมโหอยู่ไหม ยังจะใจร้อนอยู่ไหม ยังจะใส่อารมณ์อยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่อยากจะให้ทุกคนคิดแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน ต้องวางใจและโนอยาก เอาละค่ะ ดีมากๆเลยสำหรับไพ่ทาโร่นะคะ แล้วไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่ยานาโลก อยากจะบอกกับทุกคนว่าอะไรคะ ตาจะสุ่มมาห้าใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาชิป โอ้โห น้องตาลืมกดตั้งแต่เบสซิ่งนะคะ ทำมาค้าขึ้น พรสวรรค์ โอ้โห พยานโลก คุณพระคุณเจ้า จังหวะที่ดี หลักเมืองขอพร เห็นไหม ขนลุก น้องตาพูดว่าขอพรเมื่อกี้ขอพรก็ขึ้นมายืนยัน มีแต่สีทอง สีแดง สีเขียว สบายสบาย เจิดจ้า เจิดจรัส ขอกดกระดิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะออกมาประทานพรให้กับคุณนะคะ ของขวัญก้อนใหญ่ คุณทำอะไร คุณก็จะทำมาค้าขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ให้ทำต่อไป พยายามปล่อยวางและหันมาโฟกัสสิ่งที่อยากทำ คุณมีพรสวรรค์อยู่แล้ว คุณจะใช้มันแบบถูกจังหวะ เวลาที่ใช่ เวลาที่เหมาะสม เวลาที่จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว และคุณเป็นเสาหลักให้ครอบครัวด้วยอะ ถ้าคุณไม่ใช่เสาหลักให้ครอบครัวก็อาจจะหมายความว่าคุณน่ะมีอำนาจเป็นหัวหน้าคน มีลูกน้อง มีบริวาร เป็นฟันเฟืองสำคัญของที่ต่างๆที่คุณอยู่ ที่ที่คุณอยู่ทุกที่ไม่มีเรื่องบังเอิญ เราอยู่จุดๆนี้เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้และตื่นรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะต้องไป มันถึงวาระของเราหมายความว่า ถ้าคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้งานฉันมันรุมเร้าจังเลย มีแต่คนมาบ่นหรือมีแต่คนโยนงานมาให้ฉันอะไรประมาณนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันถึงวาระที่คุณเต็มอิ่มกับตรงนี้แล้วอะค่ะ อืม แล้วคุณจะต้องไปเดินทางใหม่เป็นบทใหม่ในชีวิตอะนะคะ และคำที่คุณไปขอพรน่ะ มันจะสมปรารถนาเหมือนไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศเมื่อกี้แหละค่ะ ไม่ต้องพูดย้ำเลย ขอพรอะไรไป ก็อย่าลืมไปแก้บนนะคะ หรืออย่าลืมไปทำตามที่คุณสัญญาด้วยไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ แล้วจักรวาลล่ะ อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ด้วยไพ่ Wisdom Oracle นะคะ มาดูกันนะคะ ตาขอสามใบค่ะ แบบไม่ดูนะคะ อาชึบ อือหือ จักรวาลอยากจะบอกคุณว่า คุณผ่านจุดที่รู้สึกแย่ ความรู้สึกที่ว่าเมื่อไหร่เรื่องนี้จะจบค่ะ กลายเป็นคนที่มีความคิดวิเคราะห์กับตัวเองมากขึ้นว่า มันก็ไม่ได้แย่นะ สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของฉันน่ะ ฉันได้เรียนรู้และเติบโตมามากมาย มันคือเส้นทางที่ฉันจะต้องฝ่าฟันออกมาให้ได้ และชีวิตของคุณต่อไปนี้แหละ คุณจะแบบเหมือนเสือชีต้าที่พุ่งทะยานไปถึงเส้นชัยได้ง่ายๆอะค่ะ เพราะคุณเจ็บคุณจึงตื่นรู้ เพราะคุณเจ็บคุณจึงหันมารักตัวเองอะค่ะ พุ่งทะยานไปเลยนะคะ ประสบความสำเร็จมันคือจังหวะที่ดีในชีวิตของคุณ เหมือนไพ่จัดเมนนะคะ ต่อไปนี้น่ะ คุณจะไม่ไปสนใจคำพูดเล็กๆน้อยๆของคนอื่น ที่เขาไม่ได้ทำให้ความรู้สึกของคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ คุณจะหันมาสนใจความคิดของตัวเองว่าฉันอยากจะเป็นใครในอนาคต และทำปัจจุบันเพื่อที่จะไปถึงอนาคตได้โดยเร็วที่สุดเหมือนเสือชีต้าที่วิ่งไปสู่เส้นชัย ที่วิ่งไปสู่เหยื่อของมัน <laughs> คือของขวัญก้อนใหญ่นี่เองอะค่ะ จากจักรวาล โดยที่ไม่ลังเลไม่สงสัย วางใจให้จักรวาลจัดสรรนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ